เรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริง ฉบับพิเศษครบรอบ 10 ปี หุ่นไล่กา นี่เป็นเรื่องราวของทาเครุ เด็กชายที่อาศัยอยู่ในชนบทแห่งหนึ่งที่ประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง สมัยที่เขานั้นอยู่ชั้นประถมต้น โดยในวันนั้นเขาได้นำไม้ขีดไฟจากที่บ้านเพื่อไปจุดประทัดและงูไฟดำเล่นกับเพื่อนๆ และพอเล่นไปเล่นมาจนตกเย็น ทุกคนจึงได้แยกย้ายกันกลับบ้าน ซึ่งมันก็เหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติเลย จนกระทั่งทาเครุได้เดินผ่านป่าที่ใกล้จะถึงบ้าน แล้วสายตาของเขาก็ได้ไปสะดุดกับหุ่นไล่กาตัวหนึ่งที่มันโผล่มาตั้งอยู่ในป่ารก ทั้งๆที่มันควรจะถูกติดตั้งเอาไว้ในสวนหรือที่ไร่นา ในตอนนั้นทาเครุก็แค่รู้สึกประหลาดใจเฉยๆ แล้วก็ได้ยืนมองดูแบบงงๆอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กเขาก็เลยไม่คิดอะไรมาก แล้วก็รีบวิ่งกลับบ้านไป ซึ่งบ้านของทาเครุนั้นมันก็อยู่ค่อนข้างจะลึก และก็ต้องเดินผ่านป่าและทุ่งนามาระยะหนึ่ง และเขาก็ไม่รู้เลยว่าหุ่นไล่กาตัวนั้นมันจะทำให้เขาได้เจอกับประสบการณ์สุดหลอนที่เขานั้นจะจดจำได้ไม่มีวันลืม ซึ่งหลังจากที่ทาเครุกลับมาถึงบ้าน แม่ก็ได้บอกให้เขาไปล้างเท้าซะก่อน และบอกว่าเย็นนี้แม่นั้นจะทำแกงกะหรี่ของโปรดของเขาให้ทาน ทว่าในจังหวะนั้นแม่ก็ดูเหมือนกำลังจะหาอะไรอยู่แต่ก็ไม่เจอ ซึ่งพอทาเครุที่ได้เห็นแบบนั้น เขาก็นึกขึ้นในใจแล้วว่าแม่จะต้องหาไม้ขีดไฟอยู่แน่ๆ โดยไม้ขีดไฟนั้นมันก็อยู่ในกระเป๋ากางเกงของทาเครุ ทว่าทาเครุนั้นก็รู้ว่าถ้าหากว่าแม่รู้ว่าเขานั้นแอบเอาไม้ขีดไฟไป แม่ก็จะต้องรู้ว่าเขานั้นไปเล่นกับไฟมาแน่ๆ ซึ่งแม่นั้นก็เคยเตือนว่าอย่าไปเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี เพราะเธอกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย just stay away from ไฟ ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาโดนดุไม่ก็โดนตี และพอคิดไปแบบนั้น ทาเครุจึงเลือกที่จะไม่บอกเรื่องไม้ขีดไฟกับแม่ แล้วก็เก็บซ่อนมันเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงตามเดิม ซึ่งพอแม่ได้ถามหาไม้ขีดไฟกับเขา ทาเครุก็ได้โกหกออกไปว่าไม่เห็น ก่อนที่เขาจะหันไปเจอกับหุ่นไล่กาตัวเดิม แต่ว่าในตอนนี้มันได้โผล่มาตั้งอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเขาซึ่งมันก็ทำให้ทาเครุรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยว่าใครกันที่นำมันมาจากป่าและนำมาตั้งไว้ตรงนี้แต่ในจังหวะที่หันมองไปทางแม่ที่ก็กำลังวุ่นอยู่กับการหาไม้ขีดไฟอยู่ แล้วพอทาเครุหันมองไปยังหุ่นไล่กาอีกครั้งเขาก็รู้สึกตกใจเพราะว่าในตอนนี้หุ่นไล่กาตัวนั้นมันได้ขยับเข้าใกล้เขาเข้ามา แต่ในรอบนี้ทาเครุก็คิดไปว่าเขานั้นอาจจะตาฝาดไปเองและพอคิดไปแบบนั้นทาเครุก็ได้ยกมือขึ้นมาขยี้ตาดูดีๆ แต่ทว่ามันก็กลับยิ่งทำให้เขารู้สึกช็อกหนักไปกว่าเดิมเพราะว่าหุ่นไล่กาในตอนนี้มันก็ยิ่งขยับเข้ามาใกล้ตัวเขาในระยะอีกเพียงไม่กี่ก้าวมันก็จะถึงตัวทาเครุแล้ว ในจังหวะนั้นเขาก็เริ่มใจเสียและเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาทาเครุจึงพยายามที่จะหันไปบอกกับแม่เกี่ยวกับหุ่นไล่กาแปลกประหลาดตัวนั้น แต่ในจังหวะเดียวกันแม่ที่ก็หาไม้ขีดไฟไม่เจอก็เลยเดินไปยังแท่นบูชาภายในบ้านเพราะแม่นั้นกะจะไปเอาไม้ขีดไฟที่ใช้จุดเทียนมาใช้แทนไปก่อน พอทาเครุที่เห็นแม่ที่เพิ่งเดินเข้าไปในบ้านเขาก็เลยหันมองไปทางหุ่นไล่กาอีกครั้งแต่ทว่าในครั้งนี้หุ่นไล่กามันก็ได้โผล่มาประจันหน้ากับเขาแบบเต็มๆและพอเห็นท่าจะไม่ดีทาเครุจึงพยายามที่จะวิ่งหนีมันแต่ทว่าหุ่นไล่กามันก็ได้คว้าแขนของทาเครุเอาไว้และพยายามที่จะดึงตัวเขาให้ออกไปจากบ้าน โดยในจังหวะนั้นทาเครุก็พยายามที่จะร้องแหกปากเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นแม่ แต่ทว่าแม่นั้นก็ยังไม่เดินกลับเข้ามาในครัว แล้วสถานการณ์มันก็เริ่มจะน่ากลัวเข้าไปเรื่อยๆเมื่อเด็กตัวน้อยๆพยายามอย่างเต็มกำลังเพื่อที่จะเหนี่ยวรั้งร่างของตัวเองเอาไว้และหวังให้มีปาฏิหาริย์ช่วยให้แม่ของเขาเดินกลับเข้ามาในครัวและช่วยเขาได้ทันเวลา และแล้วก็ดูเหมือนว่าปาฏิหาริย์นั้นจะมีอยู่จริงเมื่อทาเครุเห็นแม่นั้นเดินเข้ามาในครัวเขาจึงได้แหกปากร้องให้แม่ช่วยอีกครั้ง แต่ทว่าเหมือนปาฏิหาริย์และความหวังนั้นมันก็ได้ดับวูบไปเมื่อแม่ที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากเขากลับไม่ได้ยินเสียงแหกปากของเขาเลย มิหนำซ้ำแม่ที่ไม่ได้ยินเสียงร้องของเขาก็ยังถูกหุ่นไล่กาบังตาทำให้มองไม่เห็นตัวเขาอีกด้วย แล้วในจังหวะที่ย่ำแย่มันก็ยังแย่ได้อีกเมื่อแม่ที่รู้สึกหนาวก็ได้เดินเข้ามาปิดประตูที่มีมือของทาเครุที่ก็ยังกำลังเกาะอยู่ที่ขอบประตูนั้นอยู่ซึ่งมันก็ทำให้แม่ปิดประตูไปโดนแขนของทาเครุจนมันทำให้แม่เองก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงปิดประตูไม่ได้แล้วก็ได้ใช้แรงปิดที่มากกว่าเดิมซึ่งมันก็ส่งผลให้ประตูนั้นปิดไปทับกับแขนของทาเครุอย่างแรง จนมันทำให้มือของเขานั้นหลุดออกจากที่เกาะ แล้วทาเครุก็ได้ถูกหุ่นไล่กาตัวนั้นอุ้มตัวไป ระหว่างนั้นทาเครุก็ยังแหกปากร้องลั่นขอความช่วยเหลือ แล้วก็ยังพยายามขอร้องให้หุ่นไล่กาตัวนั้นปล่อยตัวเขาไป แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าความพยายามทั้งหมดที่เขามีนั้นจะไร้ค่า อีกทั้งทาเครุก็ยังเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆที่ก็ไม่รู้ว่าจะต่อกรกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่แล้วในจังหวะที่ตัวของทาเครุกำลังจะถูกอุ้มหายเข้าไปในป่า แล้วในจังหวะที่เด็กชายกำลังดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดทาเครุก็ได้ยินเสียงไม้ขีดไฟที่กำลังสั่นไหวอยู่ในกระเป๋ากางเกง พอคิดได้แบบนั้นทาเครุก็ได้นำไม้ขีดไฟออกมาแล้วก็ได้จุดไฟไปยังหุ่นไล่กาตัวนั้นในทันที แล้วเปลวเพลิงจากไม้ขีดไฟก็ค่อยๆแผดเผาส่วนหัวของหุ่นไล่กาแล้วในจังหวะนั้นหุ่นไล่กาก็ได้ปล่อยตัวทาเครุลงกับพื้น ซึ่งพอทาเครุได้หันมองไปยังหุ่นไล่กาตอนนี้ร่างท่อนบนของมันก็ได้ถูกเปลวไฟลุกโหมอย่างหนัก แล้วทาเครุก็ได้อาศัยจังหวะนั้นรีบวิ่งหนีหุ่นไล่กาออกมาอย่างไว ซึ่งพอเขาได้วิ่งหนีมันออกมาสักระยะเขาก็ได้หันหลังกลับไปมอง แล้วทาเครุก็ได้เห็นว่าในตอนนี้เปลวไฟมันได้ลุกท่วมหุ่นไล่กาตัวนั้นไปแล้วก่อนที่หุ่นไล่กาตัวนั้นจะมอดไหม้และล้มลง และแม้ว่าเวลามันจะผ่านมาแล้วหลายสิบปีแต่แผลเป็นที่ได้จากตอนนั้นมันก็ยังคงอยู่ที่แขนของเขาจนถึงทุกวันนี้ วิดีโอติดวิญญาณ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่นาวาริไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนที่ชื่อซาตาโกะเมื่อหน้าร้อนปีก่อน ซึ่งพอทั้งคู่ไปถึงยังห้องคาราโอเกะนาวาริก็เริ่มมีท่าทางแปลกๆจนซาตาโกะจะต้องหันไปถามว่าเธอนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งนาวาริก็ได้บอกว่าร้านคาราโอเกะร้านนี้มันจะไม่มืดไปหน่อยหรออีกทั้งอากาศมันก็ยังไม่ถ่ายเทอีกด้วย ทว่าในฝั่งของซาตาโกะที่ก็ไม่รู้สึกถึงสัมผัสอะไรก็บอกว่านาวารินั้นคิดมากไปเองก่อนจะเรียกให้เข้าไปภายในห้องคาราโอเกะโดยที่นาวาริก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าเธอนั้นจะได้เจอเข้ากับเหตุการณ์อันน่าขนลุกขนาดนั้น แล้วในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังร้องคาราโอเกะกันอย่างเพลินๆจู่ๆก็เหมือนมีเสียงคนมาเคาะอยู่ที่หน้าประตูจนมันทำให้ทั้งคู่นั้นถึงกับต้องเงียบไป แล้วซาตาโกะก็ได้เดินไปเปิดประตูออกไปดู แต่เธอก็ไม่พบเจอใครเลยที่อยู่หน้าประตู แต่พอทั้งคู่นั้นเห็นว่าไม่มีใคร สองสาวจึงได้ร้องคาราโอเกะกันต่อไป ซึ่งในตอนนั้นนาวาริก็คิดแค่ว่าพนักงานร้านคาราโอเกะคงจะมาเคาะผิดห้อง แต่ทว่าพอผ่านไปไม่นานทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนจะพยายามร้องอย่างแหบเสียงดังขึ้นมาว่าช่วยฉันด้วย แล้วพอทั้งคู่ที่ได้ยินแบบนั้นนาวาริก็ได้ชวนให้ซาตาโกะออกไปจากห้องคาราโอเกะนั้นเพราะเธอก็ได้บอกว่าเธอรู้สึกแปลกๆมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แต่ซาตาโกะก็ได้บอกว่าเราก็เพิ่งเข้ามาเองนะและพยายามคิดบวกโดยบอกว่าสัญญาณของห้องเราคงไปตีกับสัญญาณห้องอื่นแน่ๆ ก่อนที่ซาตาโกะจะได้เดินไปดูที่เครื่องร้องคาราโอเกะ แต่ถึงแบบนั้นนาวาริก็ไม่อยากจะอยู่ที่นั่นอีกแล้ว แต่เมื่อซาตาโกะที่เห็นว่านาวาริรู้สึกไม่ดีเธอจึงบอกว่ากลับก็กลับซึ่งมันก็ทำให้นาวาริรู้สึกโล่งใจ แต่ทว่าในช่วงก่อนกลับซาตาโกะก็ได้หยิบมือถือขึ้นมาและได้ถ่ายวิดีโอของบรรยากาศรอบๆห้องเอาไว้ ซึ่งพอนาวาริที่เห็นแบบนั้นเธอก็ได้ถามว่าซาตาโกะนั้นกำลังจะทำอะไร ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเธอนั้นต้องการจะถ่ายบรรยากาศรอบๆเพื่อที่จะส่งไปให้ฮินะเพื่อนที่มีเซนส์เรื่องวิญญาณดูเผื่อว่าฮินะจะได้ตรวจสอบให้พวกเธอได้ถ้าหากว่าภายในห้องคาราโอเกะนั้นมันเกิดมีวิญญาณอยู่จริงๆแต่นาวาริที่รู้สึกไม่ค่อยดีอยู่แล้วจึงได้บอกกับซาตาโกะว่าให้รีบกลับออกไปจากที่นั่นจะดีกว่า แต่ในฝั่งของซาตาโกะก็ยังขอว่าอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะหันกล้องมาถ่ายด้วยกัน แล้วก็ได้ส่งคลิปวิดีโอนั้นไปให้กับฮินะ แล้วหลังจากนั้นนาวาริก็ได้แยกกับซาตาโกะแล้วก็ตรงกลับบ้านตัวเอง ซึ่งบ้านของนาวาริอยู่ในแมนชั่นแห่งหนึ่ง โดยในระหว่างทางที่เธอนั้นกำลังเดินขึ้นตึกมุมภาพก็ได้จับไปที่ด้านหลังของเธอเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังติดตามเธอมาด้วย แล้วพอเธอเดินมาถึงอย่างหน้าห้องก็ได้มีข้อความจากฮินะส่งเข้ามาหาเธอว่ามีบางอย่างที่ไม่ดีตามเธอมา4ตัว ซึ่งพอนาวาริที่ได้รู้แบบนั้นเธอก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีและก็ได้หันไปมองทางที่เธอเดินผ่านมา โดยมันมีบรรยากาศที่เงียบงันและวังเวงแปลกๆแล้วในจังหวะที่เธอนั้นกำลังจะเปิดประตูเข้าไปในบ้านนาวาริก็ได้ยินเสียงเหมือนกับฝีเท้าเดินดังใกล้เข้ามาจากทางขึ้นบันได และพอเธอเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเธอจึงรีบเปิดประตูเข้าไปในบ้านและล็อกประตูในทันที ในตอนนั้นหัวใจของเธอก็เต้นแทบจะไม่เป็นจังหวะระหว่างเสียงฝีเท้าเดินด้านนอกมันดังมาหยุดอยู่ที่หน้าประตู แล้วในจังหวะนั้นก็มีใครสักคนกำลังเปิดประตูเข้ามา แต่ทว่าใครคนนั้นก็คือซาโตรุพี่ชายของเธอเอง พอเห็นแบบนั้นจากความหวาดกลัวก็เปลี่ยนไปเป็นความรู้สึกโล่งอก ซึ่งทางซาโตรุที่เปิดประตูเข้ามาและมองเห็นนาวาริที่มีอาการหวาดหวาดเขาก็ได้ถามว่าเธอนั้นเป็นอะไรและมาทำอะไรอยู่ในที่มืดๆคนเดียวก่อนจะได้ถามถึงแม่ ซึ่งนาวาริก็ได้บอกว่าแม่นั้นจะกลับดึก และก่อนมื้อเย็นในวันนั้นนาวาริก็ได้เล่าเรื่องหลอนๆที่ร้านคาราโอเกะให้กับซาโตรุฟัง โดยเธอได้เล่าว่ามันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในห้องคาราโอเกะ ในขณะที่ซาตาโกะร้องเพลงพวกเธอก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งพอซาโตรุที่ได้ยินประโยคนี้เขาก็ได้บอกให้เธอนั้นหยุดก่อนและได้ถามกับเธอว่าเธอนั้นกำลังจะเล่าเรื่องผีใช่หรือเปล่า และเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นซาโตรุที่ไม่ชอบและกลัวเรื่องผีจึงบอกว่าเขานั้นขอผ่านและพยายามที่จะเดินเลี่ยงหนี แต่ถึงแบบนั้นนาวาริก็ยังเดินตามและเล่าให้เขาฟังต่อว่าหลังจากนั้นซาตาโกะที่เริ่มรู้สึกกลัวก็เลยใช้มือถือถ่ายวิดีโอและได้ส่งคลิปนั้นไปให้ฮินะดูเพื่อความสบายใจ ซึ่งพวกเธอก็ได้ข้อความตอบกลับมาว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ดีอยู่ถึง4ตัวแถมก็ยังบอกว่าให้ระวังตัวให้ดีเพราะว่าสิ่งไม่ดีเหล่านั้นอาจจะตามมา แล้วในจังหวะนั้นนาวาริก็ได้ใช้กล้องมือถือซูมถ่ายเข้าไปที่หน้าของซาโตรุที่กำลังหยิบไก่ทอดขึ้นมากิน ขณะเดียวกันนาวาริก็ได้ถามเขาว่าก่อนจะหยิบไก่ทอดเข้าปากเขานั้นล้างมือแล้วหรือยัง พอซาโตรุที่ได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้เดินเข้าไปในครัวเพื่อล้างมือ ส่วนนาวาริก็ยังคงเดินตามถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆซึ่งเธอก็ได้บอกกับซาโตรุว่าไม่ต้องไปสนใจกับเรื่องที่ฮินะบอกหรอกเพราะว่าเธอเองก็ไม่รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิดเดียวทั้งๆที่ในใจเธอนั้นแท้จริงแล้วก็รู้สึกหวาดกลัวไม่แพ้พี่ชายของเธอเลย แต่พอซาโตรุที่ได้ยินดังนั้นเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าจริงๆแล้วที่นาวาริพยายามที่จะถ่ายวิดีโออยู่มันก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นคิดมากแล้วก็ยังคงเป็นกังวลอยู่ไม่ใช่หรอ ซึ่งนาวาริก็ไม่ได้ปฏิเสธก่อนจะบอกให้ซาโตรุหลบออกไปจากหน้ากล้อง จากนั้นนาวาริก็ได้ส่งคลิปวิดีโอที่เธอได้เดินถ่ายภายในบ้านส่งไปให้กับฮินะ แล้วในระหว่างที่ซาโตรุกำลังนั่งทานข้าวเย็นเขาก็ได้บอกกับนาวาริว่าเรื่องที่หลอนๆเมื่อกี้ที่ฮินะได้บอกว่ามันอาจจะตามเธอมามันคงจะไม่มีอะไรหรอกแต่ก็นะถึงเราจะไม่เป็นอะไรแต่ซาตาโกะล่ะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพอนาวาริที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เกิดรู้สึกเป็นกังวลและได้รีบโทรหาซาตาโกะในทันที ซึ่งพอซาตาโกะรับสายนาวาริก็ได้ถามว่าเธอนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอซาตาโกะที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกงงๆว่านาวารินั้นหมายถึงอะไรและเธอจะเป็นอะไรได้ยังไง แล้วนาวาริก็ได้ถามต่อด้วยความเป็นห่วงว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับเธอหรือเปล่าแต่ซาตาโกะก็บอกว่าไม่มีอะไร พอนาวาริรู้ว่าซาตาโกะนั้นสบายดีเธอจึงบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ซึ่งซาตาโกะก็ได้พยายามคะยั้นคะยอถามถ้ามีอะไรก็บอกมาเลยไม่ต้องกัก แต่นาวาริก็ย้ำว่าไม่มีก่อนจะได้วางสายไป แล้วหลังมื้อเย็นวันนั้นขณะที่นาวาริกำลังอาบน้ำอยู่เธอก็สัมผัสถึงอะไรได้บางอย่างเพราะเธอนั้นรู้สึกว่าบรรยากาศภายในห้องน้ำนั้นเปลี่ยนไป และถึงแม้ว่าเธอนั้นจะมองไม่เห็นแต่สังหรณ์ของเธอบอกว่ากำลังมีใครก้มลงมองมาจากด้านบน พอนาวาริที่รู้สึกแบบนั้นเธอจึงได้รีบวิ่งผ่านน้ำและอาบน้ำให้เสร็จก่อนที่จะวิ่งหน้าตาตื่นออกมาเจอกับซาโตรุที่นั่งอยู่ ซึ่งพอซาโตรุที่เห็นว่านาวาริมีท่าทางแปลกๆเขาก็ได้ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่นาวาริก็บอกว่าไม่มีอะไร แล้วซาโตรุก็ได้บอกว่าเมื่อกี้ที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่มีเสียงข้อความเข้าจากมือถือของเธอ และพอนาวาริได้ไปเปิดดูข้อความในมือถือเธอก็ได้เจอกับข้อความของฮินะที่ได้ส่งมาบอกกับเธอว่าพวกมันตามมา2ตัวแล้วก็บอกให้เธอนั้นระวังตัวด้วย แล้วพอนาวาริที่ได้รู้แบบนั้นเธอก็ถึงกับยืนอึ้งและขนลุกซู่ในทันทีและข้อความนั้นมันก็ได้ยืนยันแล้วว่าเธอไม่ได้คิดไปเองเกี่ยวกับความรู้สึกในห้องน้ำเมื่อครู่นี้ ก่อนที่ภาพจะได้เผยให้เห็นคลิปวิดีโอที่เธอเพิ่งถ่ายภายในบ้านเอาไว้ แล้วมันก็ได้แสดงให้เห็นว่ามีวิญญาณสีเทาๆ2ตัวที่มองเห็นเฉพาะส่วนหัวกำลังล่องลอยอยู่ในมุมมืดของบ้านอย่างน่ากลัว ถนนไร้หน้า นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทาคาชิได้ประสบพบเจอในตอนที่เขาขับรถไปเที่ยวกับแฟนสาวที่ชื่อนัตสึมิเมื่อ2 ปีก่อน ซึ่งทั้งคู่นั้นเพิ่งได้เริ่มคบหาดูใจกันได้ไม่นานแต่ก็ชอบตกปลาเป็นงานอดิเรกเหมือนกัน แล้วในวันนั้นนัตสึมิก็ได้ขับรถพาเขาไปตกปลาที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง แล้วพอตกเสร็จในระหว่างขากลับทาคาชิก็ได้ถามกับเธอว่าในตอนขากลับนั้นจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ซึ่งนัตสึมิก็ได้บอกว่าถ้ารถไม่ติดก็น่าจะใช้เวลาพอๆกับในตอนขามานี่แหละ ซึ่งเหตุการณ์สยองขวัญนั้นมันก็ได้เกิดในระหว่างขากลับของเขาทั้งสอง เพราะในขณะที่ทาคาชิกำลังนั่งมองสองข้างทางอย่างเพลินๆแล้วในจังหวะนั้นเขาก็ได้เหลือบมองไปเห็นตู้โทรศัพท์สาธารณะเก่าๆข้างทางตู้หนึ่ง ที่ในแวบแรกทาคาชิก็มองเห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวกำลังยืนก้มหน้าอยู่ข้างในตู้ แต่เพียงแค่เขากระพริบตาผู้หญิงชุดขาวคนนั้นก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาเขา ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกตกใจมากและในตอนแรกทาคาชิก็คิดไปว่าเขานั้นคงอาจจะตาฝาดไปเองแต่ทว่าในจังหวะที่ทาคาชิเรียกให้นัตสึมิมองดูจู่ๆเธอก็เหมือนจะหลับในซะอย่างนั้นแล้วก็ได้รีบจอดเข้าข้างไหล่ทางอย่างกระทันหันซึ่งก็จอดอยู่ไม่ไกลจากตู้โทรศัพท์เก่าที่ทาคาชิเห็นผู้หญิงชุดขาวคนนั้นเลยแล้วนัตสึมิก็ได้บอกว่าเธอรู้สึกง่วงนอนกระทันหันจึงได้ของีบหลับสักครู่ ทว่าในตอนนั้นทาคาชิก็คิดว่าทำไมเธอจะต้องมานอนในที่แบบนี้ด้วย แต่ด้วยความที่เขาในตอนนั้นก็ยังไม่มีใบขับขี่และถ้าคนขับหลับก็จะไม่มีปัญญาทำอะไรได้ แล้วทาคาชิก็ได้หันหลังไปมองยังตู้โทรศัพท์เก่าอย่างหวาดหวาด ขณะที่นัตสึมิเองก็เป็นบ้านอนร้องครางออกมาเบาๆแต่พอทาคาชิได้เอื้อมมือไปปลุกเธอเธอก็กลับเด้งตัวร้องขึ้นมาซะอย่างนั้น ซึ่งทาคาชิก็ได้ถามว่าเธอนั้นเป็นอะไรไป แต่แล้วคำตอบของนัตสึมิมันก็ได้ทำให้ทาคาชิถึงกับขนลุกเพราะว่าเธอนั้นได้ถามกับเขาว่าผู้หญิงคนนั้นล่ะ ซึ่งทาคาชิที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ถามกับเธอว่าเธอนั้นหมายถึงผู้หญิงคนไหน แต่แล้วนัตสึมิที่ก็คิดว่าตัวเองนั้นคงฝันไปก็ได้ล้มตัวลงนอนอีกครั้งปล่อยให้ความหลอนและความกลัวที่ไม่มีที่มาเข้าครอบงำจิตใจของทาคาชิ โดยในเวลานั้นก็เป็นเวลาคล้อยบ่ายเย็นเข้าไปแล้วซึ่งมันก็ยิ่งทำให้บรรยากาศรอบตัวดูวังเวงและน่ากลัวขึ้นไปอีก พอทาคาชิที่เห็นว่านัตสึมินั้นก็คงไม่ตื่นง่ายๆแน่เขาก็เลยได้นำคันเบ็ดออกมาทำความสะอาดรอ แต่พอเขาคิดไปคิดมาเขาก็รู้สึกว่าทำไมตัวเองจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ในที่แบบนี้ด้วยก่อนที่จะได้หันไปปลุกนัตสึมิแทน แต่ทว่าในฝั่งของนัตสึมิไม่ว่าเขาจะปลุกยังไงเธอก็เหมือนจะไม่ยอมตื่น จากนั้นทาคาชิจึงมองดูรอบๆบริเวณ ซึ่งเขานั้นก็คิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็คงจะต้องแย่แน่ๆก็เลยกะว่าจะโทรเรียกเพื่อนที่ขับรถเป็นให้มาช่วยขับรถแทนนัตสึมิ แต่ทว่าในบริเวณนั้นโทรศัพท์มันก็กลับไม่มีสัญญาณมันจึงทำให้ทาคาชิเริ่มรู้สึกหมดหวังขึ้นมาหน่อยๆ แต่แล้วพอเขาคิดไปคิดมาเขาก็นึกถึงตู้โทรศัพท์เก่าที่ตั้งอยู่ห่างจากด้านหลังของรถไปไม่ไกล แต่พอทาคาชิได้หันมองกลับไปดูเขาก็เกิดความรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีแปลกๆ แต่ถึงจะรู้สึกแบบนั้นเขาก็ต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่าง จากนั้นทาคาชิก็ได้เดินมายังตู้โทรศัพท์เก่าแล้วก็ได้เปิดเข้าไปในตู้พร้อมกับยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแนบไว้กับหูก่อนจะได้หยอดเหรียญเพื่อทำการโทร แต่ทว่าสิ่งที่เขาคิดเอาไว้กับสิ่งที่เป็นมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นเพราะว่าตู้โทรศัพท์เก่าตู้นั้นโทรศัพท์ด้านในมันก็เจ๊งใช้การไม่ได้ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ทาคาชิรู้สึกหัวเสียแล้วก็ได้เดินออกมาจากตู้แบบอารมณ์เหวี่ยง แต่แล้วในจังหวะนั้นสายตาของเขาก็ไปสะดุดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งเดินผ่านหน้าต่างจากบ้านชั้นสอง โดยทาคาชินั้นก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าในละแวกที่พวกเขาจอดรถอยู่นั้นมันก็มีบ้านหลังนี้เพียงหลังเดียวที่ก็ตั้งโดดๆอยู่กลางป่าข้างทาง และพอทาคาชิที่ได้เห็นดังนั้นเขาจึงกะที่จะไปขอยืมใช้โทรศัพท์ของบ้านหลังนั้นแทน แล้วพอเขาเดินไปถึงยังบ้านหลังนั้นบ้านนั้นก็ดูจะเงียบและวังเวง แล้วทาคาชิก็พยายามตะโกนเรียกเจ้าของบ้านโดยบอกว่าอยากจะขอยืมใช้โทรศัพท์ แต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆเขาจึงได้ลองไปขยับประตูหน้าบ้านดู ซึ่งประตูหน้าบ้านนั้นก็ไม่ได้ล็อกเอาไว้ แต่พอทาคาชิเห็นว่าไม่มีใครออกมาเลยเขาจึงได้ถือวิสาสะเดินเข้าไปภายในบ้าน ซึ่งภายในบ้านหลังนั้นมันก็มีความวังเวงไม่ได้ต่างจากด้านนอกเลยอีกทั้งข้าวของก็ยังถูกทิ้งละเกะละกะเหมือนกับว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านร้าง แต่พอเขาคิดไปแบบนั้นทาคาชิก็รู้สึกเอะใจว่าถ้าหากบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างจริงแล้วผู้หญิงคนที่เขาเห็นอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองของบ้านล่ะเธอคนนั้นเป็นใคร แล้วระหว่างในความสงสัยนั้นจู่ๆมันก็ได้เกิดเสียงแปลกๆดังขึ้นภายในบ้าน จนทาคาชิจะต้องร้องทักไปอีกครั้ง แต่มันก็ยังไม่มีเสียงตอบรับเหมือนเดิม แล้วในจังหวะนั้นทาคาชิก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินลงมาจากชั้นสองของบ้าน ก่อนที่เขานั้นจะได้เห็นเหมือนกับว่ามีผู้หญิงชุดขาวกำลังเดินลงมา แต่ก่อนที่เขาจะได้ขอยืมใช้โทรศัพท์สีหน้าของเขาก็ดูจะเปลี่ยนไปเมื่อทาคาชิเริ่มมองเห็นสิ่งผิดปกติ เพราะผู้หญิงชุดขาวที่กำลังเดินจากชั้นบนลงมานั้นเธอมีความสูงที่ผิดกับมนุษย์มนาทั่วไปเพราะว่าเธอนั้นสูงชะลูดตูดโปร่งเหมือนกับเปรตร่างกายซูบผอมอีกทั้งก็ยังร้องครวญครางอย่างน่ากลัว แต่สิ่งที่ทำให้ทาคาชิต้องตัดสินใจออกตัววิ่งอย่างไวก็คือว่าเธอคนนั้นไม่มีหัว ซึ่งมันก็แน่ชัดแล้วว่าทาคาชินั้นกำลังโดนผีหลอก แล้วทาคาชิก็ได้วิ่งหน้าตั้งกวยทะโยมกลับมาที่รถและรีบล็อกประตูเอาไว้อย่างไว ก่อนจะพยายามปลุกนัตสึมิให้ตื่น โดยในระหว่างนั้นทาคาชิก็ต้องคอยระแวงกับผีผู้หญิงตนนั้นเพราะก็ดูเหมือนว่าเสียงครวญจากผีก็ยังคงดังอยู่ไม่ไกล แล้วสักพักนัตสึมิก็เริ่มละเมอพูดขึ้นว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอยู่แบบนั้นซ้ำๆแถมก็ยังไล่ให้ผู้หญิงในฝันนั้นไปให้พ้นและพูดว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา พอทาคาชิที่ได้ยินแบบนั้นหัวใจของเขาก็เริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่นัตสึมิก็ยังละเมอแบบตะโกนบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมาแล้ว จนทาคาชิจะต้องเขย่าตัวเธอแรงๆและบอกว่าเขานั้นรู้แล้วก็เลยจะต้องปลุกให้เธอตื่นอยู่นี่ไง แต่ถึงจะเขย่าแค่ไหนนัตสึมิก็ไม่ยอมตื่นแล้วพอเห็นท่าจะไม่ดีทาคาชิจึงได้ใช้ฝ่าพระหัตถ์ตบเข้าไปที่แก้มของนัตสึมิอย่างแรง ซึ่งวิธีนี้มันก็ได้ผลเพราะว่านัตสึมิก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บและพยายามถามกับทาคาชิว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แล้วทาคาชิก็เลยรีบเล่าให้ฟังอย่างลนลานว่านัตสึมิดันมาหลับในที่แบบนี้อีกทั้งสัญญาณมือถือก็ไม่มีตู้โทรศัพท์สาธารณะก็ใช้การไม่ได้เขาก็เลยลองไปยังบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงก่อนจะได้เจอเข้ากับผีผู้หญิงตัวใหญ่แถมก็ยังไม่มีหัวอีกด้วยแล้วในตอนนี้ผีผู้หญิงตนนั้นก็ได้ตามเขามาก่อนจะได้เร่งให้นัตสึมิรีบขับรถหนีออกไปจากตรงนั้น แต่อินัตสึมิที่กำลังเมาขี้ตาเธอก็ยังคงงงๆและก็ได้ถามพร่ำไปเรื่อย ซึ่งพอทาเคชิหันมองไปดูรอบๆในตอนนี้บรรยากาศมันก็ดูเงียบแบบแปลกๆแล้วเขาก็ได้บอกกับเธอว่าเมื่อกี้มีผีผู้หญิงตามมาจริงๆแถมนัตสึมิก็ยังละเมอฝันและร้องให้รีบหนีจากผีผู้หญิงตนนั้นไปไม่ใช่หรอ แต่อินัตสึมิก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกแล้วก็ยังบอกว่าทาคาชินั่นแหละน่าจะนอนละเมอไปคนเดียวซะมากกว่าก่อนจะได้บอกว่ารีบกลับบ้านกันเถอะ แต่แล้วในจังหวะที่นัตสึมิเปิดไฟหน้ารถขึ้นมาพวกเขาก็ต้องช็อกกับภาพเบื้องหน้าที่ได้เห็นเมื่อมีศีรษะยักษ์ของผีผู้หญิงตนนั้นโผล่มาสยยิ้มให้อยู่ที่ด้านหน้ารถอย่างน่ากลัว แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็รีบขับรถลงจากเขาสุดชีวิต ซึ่งพอพวกเขาขับรถกลับมาถึงบ้านทั้งคู่ก็เจอเข้ากับเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวอีกครั้งเพราะพวกเขาได้สังเกตเห็นรอยมือสีดำที่มันแปะอยู่ทั่วรถอย่างน่ากลัว